ต่อเนื่องกันที่การค้าการส่งออกเรื่องโคเนื้อกันบ้างค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ปล่อยคาราวานโคเนื้อไปสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครั้งแรก หลังอนุมัติให้ฟาร์มโคกระบือ 14 ฟาร์มของประเทศไทย สามารถส่งออกโคเนื้อไปยังเวียดนามได้ 7,000 ตัวค่ะ ภายหลังเป็นประธานพิธีปล่อยคาราวานโคเนื้อไปยังสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ท่านได้เปิดเผยว่าประเทศไทยมีความสัมพันธ์อันดี ด้านการค้ากับทางสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในการส่งออกสินค้าหลักที่สำคัญค่ะ เช่นชา กาแฟ เครื่องเทศ น้ำมันสำเร็จรูป และสินค้าทางการเกษตรอีกหลากหลายรายการค่ะสำหรับในรายการสินค้าโคเนื้อ กรมสุขภาพสัตว์กระทรวงการเกษตรและพัฒนาชนบทเวียดนาม ได้ส่งหนังสือแจ้งความสนใจที่จะนำเข้าโคกระบือจากประเทศไทย พร้อมทั้งเดินทางมาดูงานด้านโคเนื้อในไทยค่ะ ก่อนอนุมัติให้ฟาร์มโคกระบือจำนวน 14 ฟาร์มของประเทศไทย ส่งออกโคเนื้อไปยังเวียดนามได้ตามจำนวนที่กำหนดจำนวน 7,000 ตัวด้วยกันค่ะ มีผลตั้งแต่ 23 มิถุนายนจนถึง 28 กันยายนศกนี้ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการส่งออกโคเนื้อไปยังสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยได้เริ่มต้นจากการส่งโคเนื้อไปจำนวน 180 ตัวค่ะ ถือว่าเป็นจุดเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันดี แล้วก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะที่จะส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้มีรายได้ที่มั่นคง พร้อมกับขอความร่วมมือนะคะให้หยุดการใช้สารเร่งเนื้อแดง เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในการส่งออกโคเนื้อด้วยค่ะ